สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้โอ้โหทัวร์ลงเต็นท์ทัวร์ลงโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เลยนะคะ วันนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์เขามีงานนะคะ มีโปรนะคะ จองแค่ หนึ่งพัน บาท ออกรถแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ วันนี้วันที่ เจ็ด เรามีโปรมาให้ก่อนนะคะ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันสุดท้ายของอาทิตย์เออวันสุดท้ายของอาทิตย์ แต่โปรเรายังมีอยู่นะวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้วรีบมากันนะคะ ใครหยุดอยู่บ้านรีบเดินทางมาที่กฤษฎากู๊ดคาร์หรือโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือโทรเข้ามาหามะเหมี่ยวได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรถตู้เชิงพาณิชย์ นะรถตู้เชิงพาณิชย์ หรือว่าจะเป็นรถตู้คอมมูเตอร์ หรือจะเป็นกระบะอะไรก็ตามนะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์ยินดีชั่วโมงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่า เชิงพาณิชย์มากันแบบโอ้โหกระหน่ำกระหึ่มขายดีมากนะคะ ขายหรือแจกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ยังงงอยู่นะอ่ะอย่างวันนี้ที่เห็นหลังของมะเหมี่ยวนะคะคันนี้จะเป็นรถตู้เย็น นะคะคันนี้จะเป็นรถตู้เย็นนะคะ M ตู้ เอ็ม พี ซี นะคะ หาที่ซ่อมหรือว่าอะไรง่ายมากนะคะ ศูนย์ซ่อมเยอะมากนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวรถรีโวนะคะ เป็นกระบะตู้ทึบไม่มีตู้เย็นก็คือจะเป็นตู้ทึบ cargo box นะคะ หลังคาพื้นเอ่อเป็นพื้นเรียบนะคะ เดี๋ยวเราไปคันตู้เย็นกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับตู้เย็นคันนี้เป็นรีโวเครื่องตัวใหม่ สองจุดแปด นะคะคันนี้นะคะ ตัวท็อปสุดนะคะ มีเพลาลอยอะไรเรียบร้อยเครื่อง สองจุดแปด พัสกระจกไฟฟ้านะคะ คันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด ตู้เย็นไม่ว่าจะไปฟิตอะไรก็ตามได้หมด น้ำแข็งไก่อะไรก็นงนมทุกอย่างได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวรถกันเลยมาค่ะ อันนี้จะเป็นโฉมหน้าใหม่เรียบร้อย นะแถมไฟตัดหมอกมาด้วยเห็นไหมคะ มีไฟตัดหมอกกระจังหน้าใหม่นะคะ อ่าการันตีเหมือนเดิมนะคะ รถไม่มีชนไม่มีคว่ำแน่นอนนะคะอ่ะตากล้องมาด้านนี้ดีกว่าไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะ ไฟหน้าต้องบอกไฟหน้าเดิม แล้วได้ปี สองพันสิบแปด จ๋าๆเลยนะคะ รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ แรงดีนะคะ สองจุดแปด นะคะ ที่สำคัญนะคะ เพลารอยอะไรทุกอย่างมีครบมาหมดนะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ กระจกไฟเลี้ยวนะคะ ล้อมรอบไปด้วยโครเมียมของเขาทำให้ดูหรูหราโดดเด่นมือจับก็เป็นตัวอ่า โครเมียมเหมือนกันกระบะหัวเดี่ยวไม่มีอะไรมากนี่เลยมาอีกรอบหนึ่ง สองจุดแปด นะคะ เบสิกนะคะ ตู้ เอ็ม พี ซี เอ็ม พี ซี ส่วนมากคนจะชอบเล่นนะ เพราะว่าบางทีใช้ไปยาวนานอย่างเงี้ยเขาหาพวกตู้ซ่อมอะไรพวกนี้ซ่อมได้เลย ศูนย์ซ่อมเขา ค่อนข้างเยอะไม่ยากนะคะ ตู้เย็นไม่ยากอ่ะเดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆตู้ของเขานะคะสูงสั่งทำพิเศษเพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ยค่ะตู้เย็นจะไม่มีตู้สูงขนาดนี้แล้วแพงมาก สองแสนสี่ สองแสนห้า นะคะตู้ตัวนี้ กระทั่งโหน่าจะเลยอ่ะพอถ้าปกติสูงเมตรประมาณเมตรเจ็ดนะคะเมตรหกพวกนี้จะประมาณ สองแสนห้า เลยน่าจะเลยนะเพราะอันนี้สูงสองเมตรสิบคนหาเยอะมากเน้นย้ำนะคะมาค่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะอยากดูเพิ่มเติมบอกนะเพราะไปเร็วนิดนึงค่ะข้างหลังท้ายมีกันชนพิเศษนะคะเป็นสแตนเลสนะคะแข็งทนทานมากนะคะไฟสี่ดวงติดหมดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดภายในให้ดู อ่ะข้างหนึ่งแล้วกันโลโก้ของเขาโอ้โห โคตรใหม่อ่ะ บอกเลยไม่ได้ใหม่ธรรมดาโคตรใหม่ เนอะดูสิคะ ตู้เนี่ยไม่มีริ้วรอยนะคะแล้วตัวพลาสติกที่ปิดกันความเย็นตัวนี้ใหม่มากดูเลยใกล้ๆนะดูใกล้ๆใหม่มากจริงๆนะเหมือนไม่เคยได้ใช้เลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะและข้างในของเขาไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะคะแอร์ตัวใหม่นะคะสแตนเลสทั้งคันนะคะตัวนี้สแตนเลสข้างในนะมีไฟ ไฟใช้ได้เวลาตกกลางคืนหรือว่าอะไรส่งของก็เปิดไฟใช้ได้นะคะดูดิสแตนเลสไม่มีบุบไม่มีเละอะไรเลยนะข้างในบอกเลยว่า
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
โปรโมชั่นตอนนี้ถ้าดูไลฟ์สดมะเหมี่ยวนะคะกระบะรถตู้พวกนี้คือบอกอยู่แล้วว่าไม่ได้
เท่าไหร่
สองจุดเจ็ดเก้า มะเหมี่ยวให้เหมือนเดิมไป สองจุดเจ็ดเก้า นะคะคันนี้จัดได้ถึง ห้าแสนสามหมื่น จัดได้ถึง ห้าแสนสามหมื่น ถ้าเครดิตดีจัดได้มากกว่านั้นเพราะคันนี้มัน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับคันนี้เอาไปเลยเอาไปใช้คุ้มมากเลยนะคะรีบๆเลยนะคะคันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณหมื่นหมื่นนิดๆหมื่นสองหมื่นหนึ่งอะค่ะอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ย้ำอีกทีนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาคันที่ไลฟ์อยู่จะเป็นรถตู้เย็น อ่า ค่ะเดี๋ยวปลดล็อกให้ให้ให้น้องก่อนขึ้นเลยจ้า คันนี้จะเป็นรถตู้เย็นหัวโคกนิดนึง <laughs> โอ้ย โอ้โห วันนี้ร้อนเอาเรื่องจริงๆอ่ะเหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ก่อน อันนี้จะเป็นรถตู้เย็นนะที่มะเหมี่ยวไลฟ์สดอยู่นี่นะคะ อืมอ่ะมาค่ะ <laughs> นะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาดูแผงคอนโซลหน้าว่ามีริ้วรอยเละอะไรอย่างนี้ไหมไม่มีนะย้ำอีกทีหนึ่งโตโยต้า
ต้องเหยียบให้สุด
อ่ะโตโยต้านะคะโตโย
ถึงจะสตาร์ทได้ ต้องเหยียบคลัตช์ให้สุด
ขามันสั้นว่ะ อ่ะ
เหยียบให้มิด
ปรับนิดนึง
เหยียบคลัตช์ให้มิดแล้วสตาร์ท
อื้อหือ นี่ ไม่หรอกขับ manual ไม่เป็นจ้ะ ขอโทษ บอกไม่อายด้วยขับแต่ออโต้ ขับ manual ไม่เป็นนะ ฝ่ายไอทีคงกระซิบมาเนอะเมื่อกี้ดันเหยียบไปแล้วนะคะแต่มันก็
ไม่สุดไง
<laughs> มันก็ไม่สุดใส่ส้นสูง
เออมันยังสตาร์ทไม่ติดใช่
วันนี้ใส่ส้นสูงนะอยากสวยวันอาทิตย์
เป็นความปลอดภัยไงพี่
อ่ะ
ความปลอดภัย
อ่ะ มา โอ้โห เย็นมาก เอาตากล้องไอ้นี่เอาแอร์ให้ตากล้องหน่อยสงสารตากล้องแดดร้อนมากวันนี้ นะคะ อ่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะแอร์แบ็กและที่สำคัญตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งคันนะคะ บางทีคุณไปดูรถมานะคะ จะเป็น
มีลูกค้าถามว่าเต็นท์เราปิดกี่โมงครับอยากเข้ามาดู
หกโมงครึ่งจะมาทุ่มหนึ่งสองทุ่มแจ้งเดี๋ยวมะเหมี่ยวรอ แต่ทิ้งเบอร์ไว้ให้มะเหมี่ยวด้วยนะ คันนี้เอาไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด กระจกไฟฟ้าตัวนี้ตัวพัดเลยนะคะ พัดคืออะไร พัดคือตัวท็อปสุดแล้วของตัวนี้นะคะ ไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะคะ ตัวนี้เกียร์ manual นะคะ manual มะเหมี่ยวขับไม่เป็น
อยู่ต่างจังหวัดจัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับ
อ่ะ ได้ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูคอมเมนต์นิดนึงเพราะว่าของมะเหมี่ยวไม่ค่อยเห็น ไม่เห็นจริงๆด้วยสิบแปด สิบหกคนดูแล้ว ว้าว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 อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวเปิดปิดของเขานะคะ อุณหภูมินี่กดซะเลย นะ อันนี้ตัวละลายน้ำแข็ง เวลาเราขับไปมันก็จะติดลบอะไรพวกนี้ไปเรื่อยเล่มเนี่ยตรงนี้ค่ะ เปิดปิด เปิดปิดเสร็จเราก็รอแป๊บหนึ่งเขาก็ทำความเย็นของเขานะคะ ตัวนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ตู้เนี่ย คือมันจะว้าวตรงไหนรู้ไหมคะ ตู้ ตู้ใหม่มาก อ่ะ เดี๋ยวดันให้ตัก จุดแล้วใช่ปะตู้ใหม่มากจริงๆนะคะ ใหม่เกินมากคันนี้รถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเชียงใหม่ขอนแก่นสุราษฎร์ไม่เป็นไร เพียงแค่โอนจองเข้ามาให้มะเหมี่ยวเท่านั้น เดี๋ยวมะเหมี่ยวขับรถคันนี้ไปให้คุณดู แล้วจะส่งไฟแนนซ์วิ่งไปให้คุณลูกค้าเซ็น เดี๋ยวเราโทรคุยเรื่องไฟแนนซ์กันนิดนึงเนาะ อ่ะ ไปค่ะ อยากสอบถามอะไรต่อนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ
อันนี้แช่เนื้อสัตว์ได้ไหมพี่
แช่ได้
ติดลบ
แช่ติดลบค่ะ แช่ฟิต แช่แข็งอะไรได้หมดนะคะ ตัวละลายน้ำแข็งทุกอย่างมีบอกหมด เน้นย้ำนะคะ อ่ะ เน้นย้ำนิดนึงว่าตัวนี้จะเป็นตู้ เอ็ม พี ซี นะคะ คุณจะไปแช่ฟิต แช่แข็งพวกอาหารพวกหมูไก่อะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ ฟิตแน่นอนและข้างในคุณได้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะคะ และตู้ยังใหม่ ตู้ยังเย็นอยู่เลย และที่สำคัญคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด ราคาถูกมากห้าแสนแปดหมื่นแปดหมื่นเก้าพันฮะ
วิ่งได้ยาวๆพี่นะ วิ่งได้อีกหลายปีเลย วิ่งได้อีกหลายปีนะ
อืม ไม่ได้ โอ้โหมัน
ปีปีใหม่อ่ะ
มันปี สิบแปด เอง และที่สำคัญตู้โคตรใหม่ เมื่อกี้เปิดไปยังตกใจเลยเห็นปะ เห็นแผงพลาสติกมันบานแทบรถไม่ได้ใช้เลย อ่ะ คันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งตู้ เอ็ม พี ซี นะคะ
เงินเดือนเท่าไหร่ออกได้ครับพัน
อะไรนะ
ฐานเงินเดือน
ฐานเงินเดือนเหรอ เดี๋ยวมะเหมี่ยวโทรไปดีกว่านะ เงินลูกค้าฐานเงินเดือนแค่ สองหมื่น ก็ได้ หรือ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ก็ได้ เดี๋ยวทำให้นะคะ เดี๋ยวเราโทรคุยกัน เพราะฉะนั้นคุณทิ้งเบอร์ไว้นะ เดี๋ยวมะเหมี่ยวจะดูเรทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ให้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกคันนึง จะเป็นคันนี้ ตู้ cargo box อันนี้ไม่เป็นตู้เย็นนะคะ จะเป็นตู้สูงนะคะ ตัวนี้ สองเมตรสิบ เหมือนกัน คันนี้จะเป็นตู้สูง สองเมตรสิบ สำหรับลูกค้าที่จะเอาไปขนของนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมาก สามหมื่น โลปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดสี่ มา เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าของเขากันเลยนะ
ดูเลยพี่ดูเข้าเข้า
อ่ะ โฉมหน้าของเขานะคะ กระจังตัวนี้จะเป็นกระจัง minor change เรียบร้อยแล้ว ปี สองพันสิบเก้า สามารถที่จะจัดได้เต็ม อ่า ผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพัน เองนะ คันนี้ผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพัน นะคะ มาดูด้านข้าง ด้านข้างก็เป็นเบสิกของเขาเลยนะคะ คันนี้การันตีรถไม่มีชนไม่มีคว่ำ มาพร้อมกันศาสตร์ แล้วก็เบ้าจับมือเปิดนะคะ คันนี้พร้อมมาก ยางไม่มีหลุดลุ่ยนะคะ เจ้าของเก่าทั้งสองคันเป็นรถมือเดียว ออกห้างป้ายแดงนะคะ รถไม่เคยเอาไปเฉี่ยวชนอะไรมาพวกนี้ เฉี่ยวอาจจะมีนิดนึงเพราะเก็บสีเบสิกปกตินะคะ ตู้ของเขาไม่มีรั่วแน่นอนนะคะ เพราะบอกเลยว่าคันนี้รถหลุดจอง เราเลยมาไลฟ์ให้คุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งดูทะเบียน สองเจ็ดสี่สี่ นะคะ คันนี้ตู้สูงย้ำอีกทีหนึ่ง สองเมตรสิบนะคะ อ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในตู้ โอ้โห สวยมาก เชิญค่ะ นะคะ ตู้สวยมาก พื้นเรียบแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ พื้นแบบ พื้น พื้นเรียบไม่มีรอย เพราะว่าบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นคนรู้จักกับน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของที่เป็นอ่าน้องทำงานอยู่ที่นี่ เขาเนี่ยซื้อคันนี้ไปนะ เขาแค่เอาไปใส่ของ คือซื้อไปไม่ตรง ไม่ตรงกับเนี่ยพวกของพวกไอ้ gift shop อะของพวกคิตตี้อะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเองพวกกล่องพวกคิตตี้ของ gift shop เขาไว้ขนส่งของนะคะ ไม่ได้เอาไปบรรทุกหนักอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเอาคันนี้ไปเลยนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลยจ้า อ่า โอ้โห วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ดอกถูกกันอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรีบเร่งกันนิดนึงนะคะ ย้ำอีกทีนึงนะคะ ตู้สูง สองเมตรสิบ ราคานะคะ เบามากนะคะ ราคาไม่แรงแล้วที่สำคัญ คุณใช้เงินออกรถนี่แค่ศูนย์บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำเลยนะ ออกรถศูนย์บาทนะ ผ่อน เก้าพัน ปี สิบเก้า รถปีครึ่ง ออกรถศูนย์บาท คือไปวิ่งงานไปวิ่งได้เลย ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านใน อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ มาเหยียบใหม่ เอาให้สุด <laughs> เหยียบให้สุด ดูท่า <laughs> เก่งมาก อ่ะ เปิดแอร์นิดนึง โอ้โห คันนี้ คันนี้ไมล์นะคะ ไมล์สามหมื่นโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์สามหมื่นโลเท่านั้น ไมล์น้อยมากจริงๆ นะคะ โอ้โห ไมล์น้อยสุดๆ นะคะ คันนี้ อ่ะ นะ มา เดี๋ยวเรานะคะ จะมาดูกัน ดูคอนโซลหน้านิดนึง ดูคอนโซลหน้า โอ้โห ริ้วรอยไม่มีเลยนะเนี่ย สุดยอด โอ้ย คืออยากขายคันนี้ ลูกค้าหลุดจอง ใช้เงินดาวเยอะอ่ะ ใช้เงินดาวเยอะคนนี้ เขาเห็นไลฟ์สดรอบที่แล้วโอนจองมาเลยนะ แต่ว่าโดนปรับดาวนิดนึง ต้องใช้เงินดาวค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน แกก็ไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินน้อย ก็เลยปล่อยหลุดจอง เราก็คืนมาจำนะ ไม่ได้ยึดเงินนะคะ เราก็เลยเอามาไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้สิ่งที่จะได้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ กระจกนะคะ ไฟฟ้าตัวท็อปสุดก็คือตัวพัดนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ พัดนะคะ กระจกไฟฟ้าไม่ใช่มือหมุนนะ อ่ะ แล้วได้ไมล์สามหมื่นโล ผ่อนต่อเดือนแค่ เก้าพัน ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปทำตู้อย่างเดียวก็ หกเจ็ดหมื่นแล้วค่ะ คุ้ม คุ้ม ยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มทุกสิ่ง คุ้มในแฟตปอทอเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> อ่า เบาะก็เป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงเหมือนกันนะ เบาะเดิมเดิมนะคะ ดูจากเสียงก็รู้แล้ว เบาะเดิมมาก ไม่เคยหุ้มใหม่ ไม่เคยอะไรเลยนะ อ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวลูกค้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ถามได้เลยนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้หรือโทรหามะเหมี่ยวได้เลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ เพราะวันนี้ลูกค้ารอกันอยู่หน้าโชว์รูมค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ วันนี้อย่าลืมนะ เรามีงานกัน คุณลูกค้ารีบโทรเข้ามาดีกว่า เพราะบางทีพิมพ์หรือแชทเนี่ยมันจะช้า มะเหมี่ยวอยากเน้นโทรมากกว่า เน้นทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้ให้แอดมิน แล้วเดี๋ยวแอดมินจะโทรหามะเหมี่ยว หรือคุณลูกค้าจะโทรหามะเหมี่ยวโดยตรงเลย ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง โทรหามะเหมี่ยวโดยตรงก็จะได้ข้อมูลตรงๆทั้งสองคันนี้ มะเหมี่ยวจะได้ให้โปรโมชั่นถูก และจะให้ดอกเบี้ยคุณลูกค้าถูก สองจุดเจ็ดเก้า บางทีไปดูที่อื่น ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บอกได้เลยว่ามะเหมี่ยวให้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นโทรเข้ามาได้เลย <laughs> นะวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ